ที่วิทยาลัยพณิชยการบางนานะครับนายสุทธิปัญญาสกุลวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางนาได้เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมประชุมครูนะครับและแนะนำโรงเรียนมัธยมศึกษาโดยมีนายปฏิเวชนะครับพึงอุบลผู้อำนวยการวิทยาลัยพณิชยการให้การต้อนรับและพาชมนะครับการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนของวิทยาลัย ด้านนายปฏิเวชพึงอุบลนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยพณิชยการบางนานะครับได้กล่าวว่ากิจกรรมการแนะแนวอาชีพนะครับเป็นกระบวนการสนับสนุนและส่งเสริมเพื่อให้ประชาชนมีงานทำนะครับโดยสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานวิทยาลัยพณิชยการบางนานะครับได้จัดให้มีการแนะแนวอาชีพแก่นักเรียนนักศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อมุ่งหวังนะครับให้เกิดความเข้าใจในโลกของอาชีพและการทำงานรวมทั้งช่วยให้ตัดสินใจนะครับเลือกศึกษาในสายอาชีพที่ตนต้องการและเหมาะสมกับความรู้ความสามารถและความถนัดนะครับ สำหรับวิทยาลัยพณิชยการบางนานะครับเป็นสถานศึกษาที่เปิดทำการสอนในสายวิชาชีพบริหารธุรกิจและพณิชยการในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงประกอบด้วย สาขาวิชาการบัญชีสาขาวิชาการเลขานุการสาขาวิชาการตลาดสาขาวิชาโลจิสติกส์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับสาขาวิชาการจัดการบริหารทั่วไปสาขาวิชาต่างประเทศและสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าปลีกนะครับ โดยในปีการศึกษา 2556 นะครับวิทยาลัยพณิชยการบางนาจะเปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีนะครับเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและสาขาโลจิสติกส์นะครับ ซึ่งทั้งสองสาขานะครับเป็นสาขาที่ตลาดแรงงานมีความต้องการเป็นอย่างมากอีกทั้งนะครับวิทยาลัยพณิชยการบางนาตั้งอยู่ในเขตติดต่อนะครับระหว่างกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมมากมายนะครับดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่น่าสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าสู่สายวิชาชีพดังกล่าวครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ